แมท ภีรนีย์โพสต์แซบหลังคุณแฟนส่งของขวัญให้อดีตภรรยา สืบเนื่องจากวันคล้ายวันเกิดปีที่ 41 ของคุณแม่หน้าหวาน แอฟทักษอรล่าสุดเจ้าตัวได้นำของขวัญที่ได้รับจากมิตรสหายมาเรียงรายและถ่ายรูปโพสต์ขอบคุณสาวแอฟแท็กถึงทุกคนที่ส่งคำอวยพรและของขวัญมาให้หนึ่งในนั้นมีอดีตสามีอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์รวมอยู่ด้วยกลายเป็นเรื่องราวดีๆที่พอได้เห็นแล้วรู้สึกว่าโลกสดใสแม้ไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยากันเหมือนเคยแต่มิตรภาพที่ดีสามารถเกิดขึ้นได้โดยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าขอบคุณทุกคำอวยพรความรักและคิดถึงจากทุกคนนะคะพรดีๆที่แอฟได้รับขอให้กลับไปยังทุกคนเช่นกันค่ะขอให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆมีพลังกายพลังใจใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขอบคุณที่รักกันนะคะซึ่งก็มีหนุ่มสงกรานต์ไปร่วมอวยพรด้วยซึ่งล่าสุดแมท ภีรนีย์ก็ได้โพสต์ข้อคิดเตือนใจเมื่อเจอเรื่องร้ายให้มองเป็นบวกผ่านทาง IG Story ของตนเองโดยมีข้อความว่าเวลามีอะไรมากระทบกระทั่งเราให้คิดเสมอว่าตัวเราเป็นกลองคนยิ่งตีเรายิ่งดังซึ่งสาวแมทก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่าขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่เคารพรักท่านได้ให้ข้อคิดไว้มองสิ่งที่มากระทบให้เป็นเรื่องบวกและขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ